คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กๆ
เห็นไหนหรอก
พี่มันบอกตายแล้ว เกมนี้พี่แบกเอง เอ้ย เกมนี้พี่แบกเอง
เอ้ยเอาคิวด้วยนะรับคิวด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไปลงไปเฉยๆนะไม่เอานะไปแอบไม่เอานะ รับคิวด้วยนะ
รับ damage ได้เปล่า รับ damage ได้ไหม
เออนั่นแหละทั้งดะใช่ทั้ง damage ทั้งคิวอะ
เอาคิวเอาคิวอย่างเดียวเอาคิวอย่างเดียว
damage ก็ได้
โอ้โหเมื่อกี้ค่าสิบ
แล้วก็ใครติดตามอ่ะไม่เข้าใจงงอ่ะ
เอาเจงมาไหมเอานี่มันเมืองพี่มาไหม
ไปหรอกเหมือนพี่แล้วใครแล้วใครไปกดติดตามอะไร พี่ถึงเว้ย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 เมืองพี่เว้ยเนาะ ไม่ถึงก็ตายไปดีครับไม่ตายไปแค่นั้นแหละ
Two hours later.
มึงเย็นไว้เย็นไว้
เฮ้ยเอาว่า
อะไรอ่ะ
เอาว่าไม่มีใครเลยว่ะไอ้เหี้ยตรงนี้เมืองนี้
อุ้ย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 
เฮ้ยเมืองนี้ไม่มีคนว่ะจบแล้ว เฮ้ยกูมาลงเมืองเหี้ยอะไรไม่มีคนวะเนี่ย
กูแทบตายเลยสัตว์เอ้ยแม่งเย็ด
เฮ้ยไม่ไม่มีคนเลยว่ะแม่งไม่มีคนเลยว่ะ ไม่มีว่ะ ไม่มีเลยอ่ะใหญ่ที่มีคนไหนวะ อี มันไปได้ไงวะเนี่ย
ผมว่าไม่มีเลยว่ะพี่
เออ เดินหาไปเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่เห็น
คนไหน
โหระเบิดมาหากูแล้ว
ก็ไม่ได้ตึงอยู่แล้ว
มาดิ ก็มาดิกูยืนโล่งๆเลยมึงมาดิใครก็ได้มึงมาดิ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีตายไม่มีไม่มีไม่มีใครตายไม่มีใครตาย ไม่มีไม่มีไม่มีคนตายนะไม่มีคนตายไม่มี ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง ต้องมาแปดหลังต้องมาแปดต้องมาแปดหลังมาสี่มันเอาพี่ไม่ลง
ว้าว
ต้องมาแปดนะน้องต้องมาแปดนะน้องไอ้เหี้ยเกือบตายแต่เกือบตายเกือบตายกูตายอย่าเกิน
โอ้โหเหี้ยยังไง
เฮ้ยหมอหมอมีคนล่วงหมอ
บอกไม่รู้เรื่องครับ
หมอมีคนตายหมอมีคนตาย
ไอ้เหี้ย
ล่าสุดแตกแล้วหนึ่งครับผมล่าสุดล่าสุด
ไอ้เหี้ยเกมพวกเว้ย
ยี่สิบโอนด้วยครับยี่สิบยี่สิบครับโอนด้วยยี่สิบ
ไอ้เหี้ย
เชิญคุยอีกแล้วมีคนเชิญคุยว่ะ โอ้ยเฮีย โอ้โห มาสี่เอาพี่ไม่ลง มาสี่เอาพี่ไม่ลง
ซีซั่นนี่คุมป่ะพี่ที่พี่เจอนะ ยิงคนง่ายกูยิงบอทอีก
เฮ้ยมีคนร่วงเหรอ
ยิงคนง่ายกูยิงบอท
ใครร่วงอ่ะ คนร่วงเหรอร่วงเหรอ
เฮ้ยทำไมลูกมันยิงได้เยอะจังวะ
แย่ผมเองไม่ได้สักคิวเลยไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไม่รอดไม่รอดแล้วหนึ่ง
ใครตายใครตาย
โอ้ยได้ยิงก่อนยิงไอ้แกยิงไม่ทันกู กูไม่ได้มาเก็บอันดับเลยแต่เนี่ย
ศพพี่นี่แหละน้อง แล้วมันก็วิ่งมาอินหินข้างล่างอ่ะน้องเห็นหินในกลางทุ่งอ่ะแปดตัวทีเนี่ย จะเกินไป
Two hours later.
ร้อง
ไม่ตายโดนนะ
เย็ดอยากเอาอ่ะ
เออ
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยผมไม่ได้สักคิวสัตว์
<laughs>